ห้าสิบกว่าปีที่แล้ว คนเรากินอาหาร หลากหลายมากมายจนนับไม่ถ้วน เรากินผักเป็นร้อยๆชนิดต่อปี กินปลาเป็นร้อยๆชนิดต่อปี กินข้าวเป็น ยี่สิบสามสิบ สายพันธุ์ต่อปี เรากินอะไรที่หลากหลายตลอดเวลา แต่ แค่ สี่สิบห้าสิบ ปีผ่านไป วันนี้ คนทั้งประเทศ กินแค่ไก่ หมู ไข่ และข้าว สี่อย่างเป็นหลัก เรากินผักน้อยลงน้อยลงน้อยลง ผักที่เรากินก็จะเหลือไม่กี่อย่าง เราก็เห็นแค่ผักบุ้ง ผักคะน้า ผักกาดขาว กะหล่ำ ทำไมเรากินน้อยลงน้อยลงแบบนี้ เราต้องการกินแบบนี้เหรอ คำตอบก็คือ จริงๆแล้วเราต้องการกินอะไรที่หลากหลาย แต่ว่า เมล็ดพันธุ์ ถูกผูกขาดโดยกลุ่มบริษัทไม่กี่บริษัท เมล็ดพันธุ์การพัฒนาพันธุ์ อยู่ในมือของบริษัท ซึ่งบริษัทเหล่านี้ ก็มี นักการเมืองและเจ้าหน้าที่รัฐ บางส่วน เป็น เครื่องมือ เป็นพนักงานของเขา เขารวมกันพัฒนาพันธุ์ เพื่อที่จะผูกขาดเมล็ดพันธุ์โดยให้นักการเมืองและข้าราชการออกกฎหมาย ให้เขามีสิทธิ์ที่จะเป็นเจ้าของพันธุ์มันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พอเขาเป็นเจ้าของพันธุ์เขาก็พัฒนาพันธุ์ และก็ ค่อยๆเอาพันธุ์ออกมาให้ชาวบ้านปลูกทีละนิดทีละนิดทีละนิด ส่งเสริมให้ชาวบ้านปลูก พอชาวบ้านปลูกปุ๊บก็ซื้อจากชาวบ้าน ทำให้ชาวบ้านรู้สึกว่าขายได้ แต่ถ้าชาวบ้านไม่ปลูกพันธุ์ของเขาก็จะขายยากขึ้น โดยวิธีนี้ก็เลยทำให้เกษตรกร จำนวนมากเลิกเก็บเมล็ดพันธุ์เป็นของตัวเอง พอเลิกเก็บปุ๊บก็หันไปปลูกเมล็ดพันธุ์ของบริษัทมากขึ้นมากขึ้น ก็เลยทำให้พันธุ์พื้นบ้านหายไปจากโลกนี้อย่างรวดเร็ว ในขณะเดียวกัน ชาวบ้านก็ถูกฝึกให้กินน้อยชนิดลงน้อยชนิดลง เพื่อให้เรากินเฉพาะพันธุ์ที่เขาเป็นเจ้าของมัน นี่คือสิ่งที่ทำให้ พันธุ์พืชที่เป็นอาหารบนโลกใบนี้ ในช่วง ห้าสิบ ปีที่ผ่านมา มันได้สูญพันธุ์ไปถึง เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ทีเดียว ที่เราเหลือกินอยู่ทุกวันเนี่ย แค่ หกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ที่คนเมื่อ ห้าสิบ ปีเคยกิน นี่คือ วิกฤต นี่คือความล่มสลายในระบบอาหาร ที่เราไม่ได้คิด เราไม่ได้มอง ให้ลึก เราก็เชื่อฟังและทำตามอย่างง่ายๆ เรื่อยมา วันนี้เมล็ดพันธุ์ ถูกพัฒนามาเพื่อผูกขาดเป็นหลัก เมล็ดพันธุ์ที่ผูกขาดสู่ถูกนำมาส่งเสริมให้เกษตรกรปลูก พอเกษตรกรปลูก ก็เลิกเก็บเมล็ดพันธุ์เอง เกษตรกรเคยเป็นนักพัฒนาพันธุ์เป็นคนคัดเลือกพันธุ์เป็นคนที่เก็บรักษาพันธุ์มาหลายชั่วโคตร วันนี้เกษตรกรถูกฝึกให้เชื่อว่าตัวเองทำการเก็บเมล็ดพันธุ์ไม่ได้ ตัวเองพัฒนาพันธุ์ไม่ได้เพราะว่างานเหล่านี้เป็นงานของนักวิชาการเป็นงานของนักวิจัยเป็นผู้งานของผู้ที่มีเทคโนโลยีเท่านั้น ชาวบ้านจะทำไม่ได้ และชาวบ้านก็เชื่ออย่างนั้น จนวันนี้แทบจะไม่มีชาวบ้าน ที่ยังพัฒนาพันธุ์หรือคัดเลือกพันธุ์อยู่ อีกต่อไป มีน้อยมาก ทุกคนก็หวังพึ่งบริษัท หวังพึ่งภาครัฐซึ่งทำงานร่วมกัน และ ถึงวันนี้เกษตรกรผู้ผลิตอาหารกลับไม่มีอาหารอยู่ในมือ ของตัวเอง เขาเป็นคนปลูกพืชผักแต่กลับไม่มีเมล็ดพันธุ์เป็นของตัวเอง นี่คือที่มาของหนี้สินความยากจน นี่คือที่มาของความล่มสลายทางสิ่งแวดล้อมเพราะเราถูกส่งเสริมให้ปลูกพืชไม่กี่อย่าง ก็เลยทำให้ปลูกพืชชนิดสองชนิดเป็นบริเวณกว้าง ทำให้ชีวิตอื่นๆถูกทำลายหายไปหมด ก็เลยเกิดแผ่นดินไหวเกิดน้ำท่วมเกิดโคลนถล่มเกิดฝนแล้งเกิดอะไรขึ้นมามากมาย เพราะธรรมชาติขาดสมดุล ในขณะเดียวกัน คนที่บริโภคคนที่กินเนี่ยก็ถูกฝึกให้กินน้อยชนิดลงน้อยชนิดลง สิ่งที่ตามมาคือเราเริ่มมีปัญหาสุขภาพมากขึ้น เพราะเรากินของน้อยชนิดเราจะขาดแคลนสารอาหารหลายชนิด เพราะพืชแต่ละอย่างสัตว์แต่ละชนิดอาหารที่เรากินที่หลากหลายเนี่ยมันให้อาหารที่แตกต่างกันเสมอ แต่พอเรากินน้อยชนิดลงเราก็ได้สารอาหาร น้อยชนิดลง ดังนั้นเราจึงได้สารอาหารบางอย่างมากเกินไปเกินความจำเป็นแต่สิ่ง บางอย่างเราไม่ได้เลย นี่คือที่มาของโรคที่ไม่มีเชื้อโรคในวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นเบาหวานมะเร็งความดันโรคภูมิแพ้โรคพาร์กินสันโรคอะไรต่างๆ ตามมา และอาหารเหล่านี้ก็ถูกพัฒนามา ให้โตเร็วผลผลิตสูง ดูดี แต่ ไม่ได้คิดถึงคุณค่าอย่างที่ควร ฉะนั้นการผูกขาดเมล็ดพันธุ์ผูกขาดอาหาร จึงสร้างผลกระทบที่ใหญ่โตมาก กับโลกใบนี้และกับชีวิตเรา ดังนั้น เราจึงพบว่า เราไม่สามารถที่จะปล่อยให้การพัฒนาพันธุ์พัฒนาอย่างนี้ต่อไปได้อีกต่อไป แต่ในขณะเดียวกันเราก็รู้ว่าเราเป็นแค่ชาวนากระจอกกระจอกคนหนึ่ง กลุ่มหนึ่ง เราไม่สามารถที่จะไปสู้กับเขาได้เพราะว่ากลุ่มบริษัทเหล่านี้เขามีเงินมากมายมีทรัพย์สินมากมายเขาสามารถซื้อรัฐบาลได้ทุกรัฐบาลบนโลกใบนี้ซื้อข้าราชการที่จำเป็นจำนวนมากซื้อได้แม้กระทั่งผู้พิพากษา ในหลายๆประเทศ ดังนั้น ชาวนาคนหนึ่งมีแต่จอบ กับเสียมเราจะไปสู้อะไรเขาได้ ดังนั้นสิ่งที่เราทำได้ในวันนี้ก็คือเราต้องหาทางออก สิ่งที่เราคิดได้ในวันนี้คือการ มารวมกลุ่มกัน มารวมกลุ่มกัน มาเรียนรู้ที่จะพัฒนาพันธุ์เอง สร้างพันธุ์ของเราขึ้นมาเอง เราเรียกกลุ่มนี้ว่า กลุ่มเมล็ดพันธุ์สาธารณะ เราตั้งกลุ่มนี้ขึ้นมา เมื่อ ไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เอง กลุ่มเมล็ดพันธุ์สาธารณะ ต้องการที่จะตั้งขึ้นมาเพื่อ ผลิตเมล็ดพันธุ์ให้เป็นทรัพย์สินของสาธารณะให้เป็นทรัพย์สินของทุกชีวิตบนโลกใบนี้ เราไม่ต้องการที่จะผูกขาดเราไม่ต้องการที่จะเป็นเจ้าของมัน เพราะเมล็ดพันธุ์คืออาหารอาหารคือชีวิตเราไม่ควรจะครอบครองชีวิตใดชีวิตหนึ่งบนโลกใบนี้ แม้ว่าชีวิตนั้นจะเล็กจนเรามองไม่เห็นก็ตาม เพราะชีวิตทุกชีวิตมันเชื่อมต่อกันเป็นวงจร การยึดครองชีวิตหนึ่งก็หมายถึงว่าเรายึดครองชีวิตทั้งหมดไปด้วย ดังนั้นเราจึง ไม่เห็นด้วยกับการมีกฎหมายสิทธิบัตร ในการที่อนุญาตให้คน ยึดครองเมล็ดพันธุ์หรือยึดครองชีวิตได้ แต่เราสู้เขาไม่ได้ เราก็เลยต้องหาทางมารวมตัวกัน เพื่อ สร้างกลุ่มของเราเอง โดยการ ชวนกันมาเรียนรู้การพัฒนาพันธุ์มาฝึกทักษะในการคัดเลือกพันธุ์การเก็บพันธุ์การพัฒนาพันธุ์และเราก็จะปลูกกันเองกินกันเองและเราก็จะแจกจ่ายเมล็ดพันธุ์เหล่านี้ให้กับคนที่สนใจ เราไม่ต้องการที่จะยึดครองมันแต่เราต้องการพัฒนาพันธุ์ให้มันเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นเพื่อเป็นสมบัติของลูกหลานเราต่อไป วันนี้ กองทุน กลุ่มเมล็ดพันธุ์สาธารณะตั้งใจที่จะตั้งกองทุนเมล็ดพันธุ์สาธารณะขึ้นมา เพื่อ หาทุน มาใช้ในการ ส่งเสริม พัฒนากลุ่มเกษตรกรที่สนใจที่จะพัฒนาพันธุ์เนี่ยให้เขาได้พัฒนาพันธุ์ในวิถีทางที่ถูกต้อง ตาม หลักวิชาการให้เขาได้เรียนรู้ กฎหมายเรียนรู้การ พัฒนาเก็บรักษาการต่อยอดพันธุ์ต่างๆเพื่อที่จะสร้างพันธุ์ใหม่ๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเราจะเริ่มมีการฝึก อบรมรุ่นแรกในเดือนกันยาที่จะถึงนี้ เป็นรุ่นแรกที่เราจะต้องเริ่ม และ ในการตั้งกองทุนเมล็ดพันธุ์สาธารณะครั้งนี้ เรา ได้ ผลิต ซีเรียลตัวหนึ่งขึ้นมาชื่อซีเรียสซีเรียล เป็นซีเรียลที่ทำจากข้าวที่พัฒนาขึ้น โดย ชาวบ้าน พัฒนามาคัดเลือกมาจนได้ข้าวที่ดีที่สุดอร่อยที่สุด ห้าหก สายพันธุ์ เราพัฒนามาเราเอามารวมกัน กับ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ถั่วลิสงงาขาวงาดำเมล็ดเชีย หลายๆอย่างเราเอาผสมกัน เพื่อให้เป็นอาหาร เช้าที่ดีที่สุด คนสามารถที่จะเอาไปดื่มเอาไปกินกับ นมหรือน้ำกะทิข้นๆสดๆได้ อันนี้เป็นวิธีการหาทุนที่เราเริ่มต้นสำหรับกองทุนเมล็ดพันธุ์สาธารณะใครที่สนใจอยากจะสนับสนุน การพัฒนาพันธุ์ของชาวบ้านตัวเล็กๆที่ ต้องการจะรวมตัวกัน พัฒนาพันธุ์เพื่อให้เป็นสมบัติของคนทุกคน สามารถสนับสนุนได้โดยการสั่งซื้อซีเรียสซีเรียล จาก บริษัททำธุรกิจได้กำไรทุกบาท จากการขายซีเรียลนี้ จะเป็นทุน ในกองทุนเมล็ดพันธุ์สาธารณะที่จะใช้ในการฝึกอบรมส่งเสริมให้เกิด กระบวนการพัฒนาพันธุ์ด้วยตัวเองของชาวบ้านเราต้องการ ที่จะพึ่งตนเองทางเมล็ดพันธุ์ให้ได้ เมล็ดพันธุ์คืออาหารอาหารคือชีวิตเรา ต้องมีอาหารอยู่ในมือนี่คืออิสรภาพที่เราต้องช่วยกันสร้าง